ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอจ๋าอย่าช้าเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย
อ้าวมาแล้วทั้งหมดจัดแถวนะคะ
เอามาครบหรือยัง
อ้าวทั้งหมดแถวตรง
เริ่ม
ทั้งหมดแถวตรง ซ้ายหัน
ได้
โอ้ยเอาได้มันถือกันเด้อ
เอาไปกัดหัวกัดท้ายไม่ได้หวังว่าจะมาพูดอย่าง
ซ้ายหัน
ไอ้ยังเออ
ซ้ายหัน เอาจับผ้าพันคอให้เพื่อนใครไม่ตรงจับให้มันเรียบร้อย
ดูแลการแต่งกายกัน
เออ
อ่า อ่าก้มต่ำๆดูใครไม่ใส่กางเกงในมาโปรดบอกเพื่อนไปใส่ อ่าทั้งหมด ซ้ายหัน ทั้งหมดแถวตรง
เอออันนี้เราจัดหมู่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะนี่
เอาหมูคือโบโคบเสียบานเนี่ย หมูสามขึ้นหน่อยเอง
โอ้ยอย่างคือมาซ้ำกัน
มีหมูอะไรบ้างอ่ะมีหมูอะไรบ้างอ่ะแนะนำตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวจับหมูก่อน
เอายังไม่จัดเหรอ
แล้วดิฉันจะเป็นผู้กำกับภาคสนามเอง
เออลงไป
เออ
ลงไปด้านล่าง
ก็อย่างนั้นได้ไหมเนาะ อ้าว นายหมูอะไรนี่ทำไมไม่เอาเสื้อเข้าใน
อ่าในใครในหัวหน้าหมู่คะสามคนยกมือขึ้นสามเอาผู้ใดเป็นหัวหน้าหมู่ทุกนัดกันได้กันบ่นี่ หัวหน้าหมู่อันนี้อ๋อหัวหน้าหัวหน้าหมู่เชิญเชิญด้านหน้าค่ะ
ออกมาด้านหน้าค่ะ
เชิญออกมาด้านหน้ากันนะคะตอนนี้เรายังไม่มีหมู่เรามีแต่หัวหน้าเรายังไม่มีลูกหมู่
แล้วยังไม่แบ่งไง
อายืนเราจะมีทั้งหมดสามหมู่
เออ ได้
หมู่ อะไรบ้าง
หมู่แรกหมู่สี่บ้านศรีเจริญ
หัวแมน
เราแม่ คนละหมู่กัน
บ้านเสียอ่ะหมู่แรกหมู่อะไรคะ
หมู่หนึ่งครับ
เอาซื้อหมู่ว่าเป็นหมู่แรกหมู่ที่หนึ่งมันไม่มีแล้ว
จะเป็นปึก
หมู่ชื่ออะไร
นี่ลุย โอ้ย
อันหมายถึงว่าหมู่ว่าเป็นเพียน
คนละหมู ไม่ใช่เพื่อน
เออ
คือว่าเอาน้ำสกุลน้ำโลด
หมู่ ชื่อหมู่ไม่ใช่ชื่อเพี้ยนนี่สัตว์เลย
โอ้ยมันจะบ้านไหนนี่
หมวดหมู่สัตว์น้ำหรือว่าสัตว์บก
เอาเป็นสัตว์ผสม
กับแก่
เออเอาหมู่ที่หนึ่งหมู่กับแก้
อ่ะ โอเค
หมู่ที่สองไม่ต้องบอกน่าจะเป็นอึ่งนะเนี่ย
มันไม่ใช่อึ่ง
หมู่ที่ อะไรคะ
อะไร
ลิ้นปิง
หมู่ที่สองเป็นสัตว์อะไรคะสัตว์เลื้อยคลาน
ฮุนเซน
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณเซนนี่เป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทไหนคะ
เอ้า คุณเซนเป็นสัตว์อะไร
เป็นเหี้ย
โอเคผ่านไปแสดงว่าหมูที่อ่ะฮุนเซน เอาหมู่ที่สามเป็นสัตว์ปีกนะคะสัตว์ปีกนี่จะเป็นหมู่สัตว์อะไรคะ
กระต่ายค่ะ
โอ้ยบ่แมน
กระต่าย
เอามาแมนจะไหนมันมีเด้อกระต่ายมัน
เอาสิ
หยัง
เอาอยู่ข้างสอบปุ๋ยไอ้กระต่ายเรือบินแต่ก็เห็น
โอ้ย โอ้กระต่ายบินนะบอกโอ้ยอีปอบอันยุขาดอันยาธาตุน้ำขาว
โอเค
ขาดมันตีมาสอบปุ๋ยจังไหน
โอเคตามนั้นแหละหมู่แรกหมู่ตุ๊กแกหมู่ที่สองหมู่เฮีย
แก เนี่ยค่ะ
หมู่ที่สามหมู่กระต่าย
หมูกระต่ายบินเอา
โอตุ๊กแก โอกับแก
โอกับแก้ โอกับแก้
เราจะให้ลูกหมู่นับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ่า
ไปเรื่อยๆ
เออเออโอเค
อ่ะ
โอเคนะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
สองสามสี่ ห้าสาม หนึ่งสองสาม
เอาไปยังว่าหนึ่งสองสาม
คณะไหนท่านแสงทองไม่ได้หนังสือเลย
หนึ่งมาดิ หนึ่ง หนึ่ง
สอง สาม หนึ่ง อย่าเป็นที
สอง สาม ยังก่อน
หนึ่ง
อ่ะใครนับหมู่ไหนก็มาต่อแถวเป็นแถวตอนนะคะ
หมู่หนึ่งหมู่กับแก้ค่ะ
เออ
เชิญ หมู่สอง เยี่ย
หมู่เหี้ย
เนี่ยหมู่สามหมู่กระต่ายบิน
อ่า
หรือหมู่ธาตุน้ำขาว
ใครที่อยู่สุดท้ายเป็นรองหัวหน้าหมู่นะคะ
อัดหมู่
เลือกเลยใครจะเป็นรองหัวหน้าอยู่สุดท้าย
อัดคุณครูค่ะขออนุญาต
นะคะ
หมู่สามคนที่สอง เพื่อที่เรียนพันหมู่ค่ะ
นะ ก็เป็นอย่างก็จะสีแลนมาท่าน
ลูกเสือเขาบอกว่าแลนเขามาเตะปากพิธีก่อนอี
ไอ้เนี่ยกูว่าได้เป็นพิธีกรนะมึงเป็นเลย
ได้ ลูกเสียเขาไม่ให้วิ่งเขาให้ตอปอ
ไม่ยังตอปอ
อะไรต่อปอ
ตีปาก
เอ้า
เอาต่อไปเราจะทำอะไรคะ
เราจะให้นายหมู่แนะนำ
สมาชิก
สมาชิกอ่าขึ้นมาทีละกลุ่มก่อน
เออ
เออ
อ่ะอ้าวรอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
อาคุณเดินเชิญค่ะบนเวทีใด
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดฉันไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอเฝ้าชะเง้อชะแงคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอจ๋าอย่าช้าเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย
คุณครู อันคุณครูพวกนั้นรับเป็นปัญญาอ่อนติ
วันไหน
บอ พูดเราไม่ได้เป็นแต่ปัญญาอ่อนสมองเราบ่ติ่มปานไหน
สมองก็ไม่ได้เต็ม
อ่ะแล้วให้นายหมู่รายงานกับผู้กำกับนะคะต้องเป็นกระบวนการต้องมีมัธยาวุฒิมัธยาหัตและมากี่คน
อ่า เออ
เออสั่งลูกน้อง
มีใครบ้าง
ไอ้นายหมูผู้ใด
มึงอะไรใหญ่
อ๋อ เจ้าเนี่ย
เจ้าอยู่ที่หนึ่งแหม
เออ
กูไล่งานกับกูนี่บอก
เออรายงานผุดไปหาผุดผู้กำกับอยู่ทางบ้าน
เออ
มาจากคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คนผู้กำกับหุ้นเส้นพนเบิงอยู่ต่างประเทศ
เส้น
เออ สั่งวันทยา
ผม
เออ
วันทยาวุฒิ
เออ
อย่าพูดก่อน
กูก็บ่เคยเล่นลูกเสียเนาะ มันก็ลืมเหมือนเรา
เออ
ทหารนี่คืออยู่
เออ ได้ค่ะเอาสั่งเลย
เออ ต้อง
ยักนิ้ว
เอาแล้วแต่สิเฮ็ด
สองนะเฮ้า
วันทยาวุฒิ
วันทยาวุธ
เออ กับผม
ตู้ก็คือบ่เห็นให้มือตู่เบิ่งสักวันเนอะ
อ่ะ
บ่เห็นให้เบิ่งสักวัน
แล้วให้ผู้กำกับทำให้ดูว่าวิธีการรายงานจะทำยังไง
อันดับแรกต้องสั่งลูกน้องจัดแถวก่อน
เออ
ทั้งหมดแถวตรงจัดแถว
เออ
แล้วก็หัวหน้า
ทำความเคารพ
หัวหน้าก็สั่งวันทยาวุธ
แล้วก็โดดออกมา
แล้ว โอ้ยขอโทษค่ะ
อย่างมาบอยู่ตีดแต่ครู่
เกือบร้อยป้า นั่นแหละสั่งวันทยาวุธเสร็จแล้วก็เรียกอาวุธ
เออ
ตามระเบียบพักแล้วก็รายงานตัวได้เลยมีสมาชิกกี่คนบ้านเกิดใช้แห่บ้านแพ้ใช้มือยุใส่สีน้ำไปจ้างจังไหนแก่เขาหาหมูหาหมาติดต่อเบอร์ใด
เออบอกคุณหมอลำ เอาโอเคเห็นแล้วเปล่า
เข้าใจ รับทราบ
รับทราบ
ก็คือพอกูแถว
สูงกูกับบ่เคยเนาะ
เออ
ไอ้จังไรก่อนต่อวัทยาวุธ
เออไปเลยโดดออกมามันโดดก้องจ้องออกมา
ก้าวออกมาหนึ่งก้าว
เออ
เออ
เออเอารายงานเลยมีทั้งหมดกี่คนมีใครบ้าง
กับผม เอาว่าตาม กับผม
กับผม
นายหมู
นายหมูกับแก้
เออ
มากัน
จากคน
มีสมาชิกทั้งหมด
มีสมาชิกทั้งหมดหกนาย
พร้อมที่จะได้รับการ
พร้อมจะได้ที่รับการฝึกแล้วครับ
เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมาชิกคนที่สองทำไมหิวข้าวแล้วหรือยังไง
ไหนอ่ะ
ทำไมห่อหมกมั่มมาด้วย
โอ้ยไม่ใช่หมกมัน
อะไรอ่ะ
เขาใส่แพมเพิร์สมา
ทำไมเขาเป็นเงี้ยวหยัด
ทำไมไม่เอาเสียเข้าข้างในมันจะได้นั่น